ครับด้านนี้ครับ
Do you know exactly where PR is located? The 9 to 5.
เดี๋ยวพาไปดู Samsung Dex เอ้ยไม่ใช่ Samsung Dex เหนื่อยเหนื่อยมากตื่นเต้นตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ นี่ ด้านโน้นแน่เลย นี่ไงมีจอมอนิเตอร์อยู่ด้านนี้ครับ เราจะพาทุกท่านมาดู Samsung Dex นี่ครับ สุดยอด มีคนมุงเต็มไปหมดเลย เข้าไม่ถึงเลยทีเดียว
Of course, you're very welcome.
Yes, thank you.
Of course. You have any questions about Samsung Dex?
Can you show when this is connect to the monitor?
Yeah, absolutely, absolutely. Yeah, and we actually come over. Are you?
Yeah, okay.
Can I come in here? Yeah. Okay.
Did you finish?
<laughs>
Yeah.
I'm not. So I can't do a demo. I was going to show him
Yeah.
the how you take it off. Oh, okay. Yeah. No, just
I want him to show how to connect the first step.
yeah.
Yes.
No, and it's very, very simple. Just you have your
Yeah.
device,
อ่าฮะ
and then I'm going to let it come back to the screen.
ก่อนอยู่ด้าน นี้นะฮะ อยู่หน้า home แบบนี้
And then you just plug it in.
วาง ลงไปครับ แค่วางลงไป ใช้เวลาเสียบ อ๋อ ต้องเสียบลงก่อนด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หน้าจอดับไป หน้าจอดับไปแล้วนะฮะ รอ เจ็ด แปด เก้า 10 ประมาณ10วิ about 10 seconds.
It usually takes 5 to 7 seconds.
Usually 5 seconds. Yeah. โดยปกติแล้วประมาณ 5 วินาทีหรือ 6 วินาทีครับไม่เกินนี้นะ เพราะว่าจังหวะที่เราเสียบลง connector เนี่ยมันจะต้องกึกพอดีเลย เราก็จะได้เป็น desktop ขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะ สุดยอดมากๆ ต่อหูฟังคีย์บอร์ดได้กลายเป็น desktop หนึ่งเครื่องเลยนะฮะ นี่ฮะ มี Explorer เหมือนเลยทุกอย่างนะฮะ มาดูสิ่งเหล่านี้ได้ โอ้โห เจ๋งมากครับ ดู internal storage เป็น file manager ได้เลยนะฮะจัดการกับ phone ได้ทุกอย่างนะฮะ แล้วก็มีเบราว์เซอร์ครับ เข้าอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ซึ่งมันก็จะใช้ 4G จากตัวเครื่องเลยนะครับ มี setting ครับ ดู setting นิดนึง เหมือน setting บน phone ทุกอย่างนะฮะ แล้วก็สิ่งที่เจ๋งคือมีแอปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Word Microsoft Office นะฮะทำงานได้เหมือนเลยนะฮะนี่ฮะพิมพ์ไฟล์ได้เลย เจ๋งมาก เหมือน Windows Phone แต่นี่คือ Android Desktop ครับ Excel ก็มีนะฮะทำบัญชี โอ้โห นี่เป็นไง ภรรยาผมเห็นกรี๊ดแน่นอน ภรรยาผมกรี๊ดแน่นอนเลย แบตจะหมด แบตจะหมด ครับ นี่กี่โมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วไม่มีเวลาดูนาฬิกาเลย
ประมาณบ่ายโมงค่ะประมาณตอนนี้บ่าย
บ่ายโมงครึ่งชั่วโมงไหม
ตอนนี้เที่ยง55
ได้ได้ได้
แต่ไม่เป็นไรค่ะถ้าเกิดอยากขยับเวลาบอกมา
ไม่
ไม่ได้รีบอะไร
ขยับจริงจริงจะหมดแล้วเนี่ยดู
ไม่ได้รีบอะไร
เอาเต็มที่
ไม่ได้รีบอะไร
ใช่ครับ
ถ้าต้องการเวลาเพิ่มไม่เป็นไร
ค่ะพี่ ใช่ใช่
ประมาณนี้ได้ประมาณนี้เดี๋ยวอีก10 นาทีเพราะว่าตอนนี้ที่เมืองไทยมันดึกแล้วเนี่ยไลฟ์ก็ได้ประมาณนี้แหละ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวที่เหลือเราจะไป hands-on ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั้นเดี๋ยวค่อยไปถ่ายสวยๆ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งเจอกันตรงห้องขาว
ตรงข้างล่างโอเคได้จ้ะ
ล่าง ค่ะ
นี่ครับ Excel ครับโอ้ภรรยาผมเห็นนี่กรี๊ดแน่นอนนะฮะด้านหลังของไอ้ตัวนี้นะมันก็จะเป็น cradle ธรรมดาเป็นแท่นธรรมดานะฮะแล้วก็ต่อสายเป็น HDMI out นะฮะต่อสาย HDMI out ออกมานะฮะมันสามารถทำได้หลายอย่างเลยโอ้มี Adobe Lightroom ด้วยฮะตกแต่งภาพได้ครับกรี๊ดกันเลยกรี๊ดกันเลยโอ้โหช่างแต่งภาพนี่ชอบเลยเพราะว่าคุณสามารถใช้ Lightroom Photo เวอร์ชัน Android ได้ไหนดู toolbar สิเป็นยังไงอ่ะ
So this is usually for
ไม่เห็นมี toolbar เลยอ๋อนี่ไงเครื่องมือ
They also have like our
เจ๋งอ่ะ
The device is still active, so you can still use those. Otherwise, in this instance, it's already unlocked. We don't swipe back up. We have all the same
เจ๋งมากเลย
open.
โปรแกรมไม่น่าจะฟรีนะครับน่าจะเป็นตามที่คือโปรแกรมมันจะตามที่ Android เราทำได้ครับเพราะว่าถ้าหน้าจอถ้ามีแอปอะไรบ้างมันก็จะออกมาบน desktop เป็นแบบนั้นให้ได้หมดเลยนะฮะซึ่งอันนี้ผมว่าฟรีไม่ฟรีก็อยู่ที่แอปที่เรามีนะฮะ คุยโทรศัพท์น่าจะได้เลย แล้วโทรศัพท์ในนี้ก็ต้องได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวนะ ดูเมนูก่อนมันมีเมนู phone ป่ะ ไม่มีเมนู phone แฮะ เดี๋ยวนะฮะ เนี่ย อันนี้เป็นแอปที่ DeX มีทั้งหมดนะครับ ก็สามารถต่อไปโซขึ้นมาดูได้นะฮะ ลงนู่นลงนี่ได้ใช่ไหมฮะ เจ๋งเลยอ่ะ เล่นเล่นเกมบน desktop อ่ะ โอ้โห นี้ต่อจอยสติ๊กก็ได้นี่ ตอนนี้มีนักข่าว
Ce qui est amusant, c'est que du coup, pour
กำลังพูดภาษาฝรั่งเศสอยู่นะฮะ
regarder les pièces jointes, par exemple,
อยู่ใกล้ใกล้ๆผมเลยนะฮะ นี่ เนี่ยฮะกำลังบรรยายอยู่เลยนะฮะ
pour répondre à des mails, c'est beaucoup de d'employer son téléphone et de quelques informations en même temps, donc c'est plutôt cool. Et donc, pour répondre à ces mails, ou télécharger des pièces jointes, les retoucher avec Lightroom, les renvoyer, etc.
Sorry.
Comme si on était dans un environnement de travail de bureau, hein, avec l'ergonomie qu'on a habituellement sur un PC.
โอ้ย มี task แบบนี้ด้วย
Et
มันมี task แบบนี้ด้วยเฮ้ยมันเหมือน Windows มากอ่ะ มันเหมือน Windows มาก แล้วก็มี Google Assistant นะฮะ Can we make a call on the desktop?
Huh? Pardon me?
Can we make a call on the desktop?
Yeah, sure. Yeah, sure.
Sure.
เราทำวิดีโอคอลได้ครับ
แล้วก็โทรวันนี้ก็ได้เลยใช่ เจ๋งมากเลย
โทรมันไม่อยู่บนจอนะตัวโทรมันอยู่บนนี้นะ
อ่าอ๋อเวลาเราพูดก็เสียงเราก็เข้า
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าตัว DeX เป็น speakerphone ด้วย
ฮะ And this is internal speakerphone.
Huh?
Is has a internal speakerphone. Yes.
Actually, you can use your smartphone as a speakerphone.
As a speakerphone.
Yeah. Or you can use your Bluetooth headset.
Okay.
Yeah.
And what about the joystick for gaming?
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 Game. You mean the game?
Game. Yeah.
Actually, I can show you some game here.
And we use the joystick USB.
Yeah, you can use joysticks if that joystick supports Android.
Yes.
So this is like one of the which mouse?
อย่างเลย
ฮะ
มันออก HDMI ได้ออก USB ได้
ออก USB ได้
เออเนี่ย แล้วก็พวกเนี่ยมันก็เป็นบลูทูธใช่ป่ะ
มีบลูทูธอยู่ด้วยด้านหลังใช่
ไปต่อทุกอย่างหมดเออ
เจ๋งมาก เจ๋งมาก
ก็เลิกใช้
สุดยอด เลิกใช้ desktop ได้เลย
desktop ใช่
นี่ฮะ
แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอยู่บน Google นะครับ
ฮะ
ก็คืออยู่บน phone อะ basically
ใช่
คล้ายๆ Chrome อะ
มีคนถามว่าลื่นแค่ไหน ก็ลื่นเท่ากับที่โทรศัพท์เราทำได้
โทรศัพท์จะลื่นแค่ไหนนี่ก็ลื่นนะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวไอ10นาโนด้วยแหละ
ใช่
make sense
ใช่ฮะคือ
ไอ้นี่เป็น read only ซื้อ license เพิ่มได้365
ถ้ามี365อยู่แล้วก็ sign in แล้วก็ใช้ได้เลย
ก็ซื้อ ใช่
นะฮะ
เข้าใจว่าต้องซื้อ license บางอย่าง
แต่ส่วนใหญ่คนที่ใช้ก็
ถ้าใช้ read only ก็ไม่ต้องนั่นอยู่แล้ว
คนที่มี Office ก็ ไม่หรือไม่คนที่มี365อยู่แล้ว
ใช่
ก็ลงอันนี้ก็ใช้อันนี้ได้เลยเป็น
ใช่ ครับ ครับ
account ได้เลย
ครับ
เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก สุดยอด
แล้วก็
มันเจ๋งคือมัน ต่อ
drag and drop
มันเจ๋งคือเล่นเกมหน้าจอใหญ่แล้วต่อจอยสติ๊ก
seamless ใช่ ใช่
โอ้โห
แล้วอันนี้
ฟีฟ่า 17
ไอ้นี่เล่น
FIFA Mobile
ไอ้นี่ยิ่งทำให้ multitasking make sense มากขึ้น
ฮะ
เพราะเราเปิด multitasking อ่ะ3-4 จอมัน drag ออกมาได้หมดเลย
ใช่ใช่พื้นที่จอมเหลือเฟือ
เทียบคราวนี้มัน go beyond นี่ไง
สุดยอด
ถึงได้บอกว่าแม่ง
สุดยอดมากๆ
ไม่มีแบบว่าใช้บลูทูธ speaker ได้เลยถ้าจอมี เลือกได้เขามีให้เลือก
โอเค ต่อ speaker ได้
ฮะ ต่อ speaker ได้
ก็ video call ก็อยู่บนนี้จบเลย
ใช่ก็เป็นบลูทูธก็ได้
video call จบ เลย
video call อยู่บนนี้เลยนะฮะ เจ๋งมาก
อันนี้มันเจ๋งวันแรกที่ผมเห็นผมบอกว่าไม่ผมกรี๊ดเลยผมบอกไม่เลิกใช้
ๆ แล้ว
เด็กท็อป
interface มันคือ
เป๊ะเลยไงเหมือนบนนี้เลยไง
เหมือนเดสก์ท็อปทุกอย่าง
แม่งเอาขึ้นมาเลยอ่ะ
สุด
เจ๋งอ่ะแม่งฮามาก
ๆสุดๆสุดๆมีทุกอย่างอยู่ในนี้
ดูดิจะเอาอะไรกับมันอ่ะ
ที่คุณต้องการ
ดูแอปบน DeX มันมาเยอะแล้วเนี่ยโอ้โหวันแรกผมเห็นนี่ไม่เยอะนะวันนี้มันมาเพียบเลย
ใช่ใช่ ใช่ คำว่าแอปบน DeX คือแอปที่ support full screen monitor
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเราไม่ใช้แอปบน DeX เราใช้แอปบน Play Store ที่มีอยู่บนมือถือเรา มันก็จะขึ้นเป็นจอเล็ก
ใช่ใช่
ก็ได้อยู่ดี
ใช่ก็ multitasking ฮะ
นะ ก็คือใช้ได้ทุกแอปไปแหละ
ถูก ถูก
ใช่ นะ
มันโหดมาก
สุดยอดมาก
ไอ้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบ
เจ๋งมากๆเลย
อันนี้ชอบอันนี้ชอบ
ต่อจอได้กี่จอจอเดียวเถอะพ่อ
<laughs>
พ่อจะเอาสองจอเลยเหรอ เกินไป
ถ้าสองจอนี่มันต่ออะไรอ่ะ
มันต้อง expand HD ใหม่นะอันนี้เป็น
HDMI
USB Type C ป่ะไม่รู้
ใช่ Type C ครับ Type C
Type C อ๋อ ถ้า Type C ก็เป็น Multi Display ได้ นะขยายได้
ตัวมันเองต้องเสียบ power ตลอดเวลา
ใช่ฮะ
แล้วก็ข้างหลังนี่รู้สึกก็จะมี LAN สำหรับคนใช้ LAN
โอ้มีสายแลนด้วยนะ
มีสายแลนด้วยครับ
มีสายแลนด้วยครับ
มีแลนมี
USB
USB แล้วก็ 2อัน
สอง
แล้วก็มี HDMI 1 แล้วก็
อ่า
Type C อันนี้เป็นสาย power อยู่แล้ว
อ๋อ เป็น power ในตัว
ครับ ก็อันนี้ก็ชาร์จไปด้วย
โอ้ ชาร์จไปด้วยในตัวนะเป็น Docking ชาร์จไปด้วยในตัว
เอาเข้าไป
กี่บาทครับพี่
อันนี้เหลือกี่บาท ไม่น่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูราคาสายไม่แพงไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงไม่แพง โอ้ย ใครซื้อ S8 ต้องซื้อตัวนี้ ถ้าไม่ซื้อตัวนี้แสดงว่าคุณพลาดมาก คุณพลาดอย่างแรง
ไม่แพงไม่แพงไม่แพง
นะฮะ โอ้นี่
Affordable
ซื้อ S8 แล้วต้องซื้ออีกหลายอย่างเลยนะ ต้องซื้อเกียร์360ด้วย
กิเลสนี่ของใครของมัน ผมมีหน้าที่ทำ device ให้ดีแค่นั้น
ใช่มีอันหนึ่งเมื่อกี้ผมดูไม่ออก มันมี two piece case ที่แบบใส่บนล่าง
ใช่
มันไว้ใช้ทำอะไรอ่ะ
มันเป็น clear cover ฮะ พอแปะเสร็จปุ๊บเนี่ย มันตั้งมาเป็น standee ได้เลย
อ๋อ
นี่นี่นี่อยู่นี่
เนี่ยมีอยู่ตรงชั้นตรงนี้วาง เจ๋งดี
มันปกติ clear view มันปิดอย่างนี้ธรรมดาฮะ
ใช่
ที่มันทำเหมือนกับเมาส์
อ๋อเป็น standing
แล้วก็ทำ standing ได้เลย
แล้วอีกอันหนึงที่เป็น 2K two piece
คนอยาก
อ่า two piece
บนกับล่าง แล้วเหลือตรงกลางไว้
อยากโชว์
อันนั้นจะใส่ one piece จะใส่ two piece จะ topless หรือจะ bottomless แล้วแต่พี่ละ
จะได้เห็นว่าเครื่อง
จะได้ว่าเครื่องมันเป็นกระจกค่ะตั้งใจโชว์ body
ตอนคิดอะ
อ๋อไว้โชว์ body
เรา
เจ๋งมากอันนี้เจ๋งมาก
อยโชว์ body อยากโชว์ body ก็เหมือนใส่ two piece
อาบแดดอาบแดด
ถ้าพี่แมนๆหน่อยพี่ใส่ one piece เลย
one piece เลยนะฮะ หรือไม่ก็เปลือยเปล่าไปเลย
ตั้งใจ
สามารถ mix สี
มีหลายสีด้วยค่ะ
ได้
โอเค เมืองไทยจะ พอก่อนไหม เดี๋ยวทำ hands-on วิดีโอสวยๆ แล้วส่งเป็นคลิปให้ดูนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ นี่นะฮะ เข้าไทยเมื่อไหร่ ถามพี่
เร็ว
โดยตรงเลยเหรอครับ
เร็วๆนี้ เดี๋ยวขอ work เวลานิดนึงครับพอดีมันขยับเข้าขยับออกได้ก็เลยเดี๋ยวขอ final ให้อีกที
ฮะ
ทั้งราคาทั้งวันเวลาเจอกันเร็วๆนี้แน่นอนครับ
นะ แต่คิดว่าไม่นานแน่นอน
ไม่นานครับไม่นาน
ไม่นานเกินรอ
ไม่นานเกินรอครับ
หลังสงกรานต์รอฟังข่าวดี
เราอาจจะแจ้งอะไรก่อนสงกรานต์ด้วยซ้ำเดี๋ยวว่ากัน
นี่ก่อนสงกรานต์จะมีข่าวแจ้งด้วยนะฮะสุดยอดมากเลยครับนะขอบคุณพี่พิชัยมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ลาทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวเที่ยงอ้าวสวัสดีดอยแซนด้วยสวัสดีดอยแซนด้วยดอยแซนทำไปกี่คลิปแล้วครับ
โอ้ตอนนี้ถ่ายเก็บอย่างเดียวแล้วครับ
เก็บอย่างเดียว
ไทยนี่จัดหนักไปแล้ว
เดี๋ยวอ๋อยิงกันเป็นชุดเรียบร้อยกระหน่ำเลยทีเดียวนะฮะเอาผมก็ไลฟ์ไป3-4 รอบแล้วนะครับ กันน้ำอยู่แล้ว IPX 68 นะฮะ สุดยอดมากๆ อยากดู 360 เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยที่บ้าน เดี๋ยวไปถึงห้องก่อนนะฮะอ่ะตอนนี้หมดเวลาแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางต่อนะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวติดตามผมจะมีคลิป hands-on แบบสวยๆ body นะฮะ ให้เห็นทุกคนเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรออีกสักชั่วโมง 2 ชั่วโมง เดี๋ยวถ้ามีไลฟ์เดี๋ยวทำมาให้ดูอีกครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณซัมซุงประเทศไทย ขอบพระคุณปิติวงศ์คมมือถือ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ